เอาซีป้อนป้อน ฮึบฮึบ
โอ้ยอยากไปมาล่ำมาลอยด้วยพี่น้อง
ไปใส่แน่
อยากล่องทงล่องทาไปหาสีปูสีปลาแบงสันแล้ว
โอ้ยให้คอยไปน้ำแน่ซี
ไปก็ไปที่เราล่ะ
คอยจะไปท้ายคลิป ฮึบฮึบฮึบ
สุดยอดสุดยอด นี่แล้วแต่พ่อยายบึงว่าน่ะดิ
ว่าจังได
อยากปาดผีที่เกิดตั้งป่าถือค่อยไผ่กระจาแม่มัน มันมวนเลยนี่ สู้เขาลูกสู้เขา ฟังแล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรนะพี่น้องเด้อกดเข้าไปหน้าลิงก์หน้าจอซื้อบัตรนะพี่น้อง เจ้าเจ้าเจ้า